เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของ CGM รุ่นที่ 1 ที่หนูพบเจอมา วันที่ประกาศเซมมาสกะใช่ไหมคะ แล้วคือแบบว่าเราก็เห็นมาจากสื่อว่าเออคนก็อยากให้เราเป็น center ใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มจริงๆก็มีความคาดหวังแหละ แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ทำใจประมาณนึง เพราะหนูรู้สึกว่าหลังๆ น่าจะแบบว่าเป็นรุ่นน้องรุ่นใหม่มากกว่าที่ว่าที่จะขึ้นมาเป็น หนูก็เลยไม่ได้กดดันตัวเองกับสิ่งนี้ขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าปล่อยวางประมาณนึง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยจะต้องมีคนมามองเห็นว่าแบบเอ้ยเราเหมาะนะอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าทุกคนกำลังดีใจอยู่กับแจลลี่อะไรต่างๆใช่ไหมซึ่งก็ดีมากๆนั่นแหละ แล้วพอเสร็จปุ๊บหนูกำลังจะลงจากเวที แล้วก็ไปเจอเหมย แล้วเหมยก็เข้ามาควงแขนนี้ แล้วก็เหมยก็พูดกับหนูว่าแบบว่ารู้ไหมว่าแบบหลังเวทีฉันเชียร์แกอยู่นะ แบบฉันตะโกนเลยว่าแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตอะไรเงี้ย ซึ่งแบบตอนนั้นหนูเกือบจะร้องไห้ แต่ยังไม่ร้องไห้ ก็บอกเหมยว่าเออขอบคุณมากๆนะอะไรเงี้ย แล้วก็ลงไปเจอคณิง เหมือนคณิงก็จะแซวเพราะหนูกับคณิงก็จะแบบค่อนข้างจะกวนกันไปมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคณิงก็แบบเมื่อไหร่อ่ะ แล้วคณิงก็เหมือนเชียร์ให้แบบเฮ้ย GE ไง GE แทนอะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบคณิงพูดขำๆนะทุกคน เออหนูก็แบบโอ๊ยไม่มีแล้วแบบว่าไม่น่ามีโอกาสนั้นแล้วอะไรอย่างงี้ แล้วเสร็จปุ๊บตอนนั้นก็ยังไม่ร้องไห้ ตอนนั้นก็รู้สึกประทับใจแหละที่แบบว่าเออมีเพื่อนๆมาเชียร์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไปเจอพี่มิง แล้วพี่มิงก็พูดแบบว่า ไม่บอกว่าพูดว่าอะไรแต่แบบตอนนั้นทำให้หนูร้องไห้ รู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริง ๆ ที่เชียร์หนูแล้วก็รออะไรอย่างงี้ เนี่ยพูดแล้วเสียงสั่น เสร็จปุ๊บไปเจอเจไดอีกคนเจไดก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจให้พี่โยนะอะไรอย่างงี้ คือวันนั้นแบบรู้สึกว่าไม่เศร้าลงมาจากเวทีไม่เศร้าเลย แต่พอเจอเพื่อนพูดเข้าไปก็เลยแบบเอออย่างน้อยมันก็แบบว่ามีเพื่อนๆที่เห็นเราอะไรอย่างงี้ ขอบคุณ CGM ทุกคนเลย คือแบบว่าหนูค่อนข้างสนิทกับ CGM หลายๆคนมากๆ